สามก๊ก ปรัชญาธุรกิจช่อง FK Talk ตอนกลยุทธ์ ยืมทางพลางกล กลยุทธ์ ยืมทางพลางกล หรือเจียเต้าฝาก๋อ เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการทำศึกสงคราม ประเทศเล็กที่ตั้งอยู่ในระหว่างประเทศใหญ่สองประเทศ เมื่อถูกศัตรูบีบบังคับให้ยอมแพ้ด้วยความจำใจ ยอมสยบอยู่ภายใต้อำนาจ ถูกกดขี่ข่มเหง ก็ควรจะให้การช่วยเหลือโดยฉับพลัน เพื่อให้ประเทศเล็กที่ถูกข่มเหงรังแก มีความเชื่อถือต่อประเทศที่ยอมช่วยเหลือประเทศที่ตกอยู่ภายใต้ความยากลำบาก หากการช่วยเหลือแต่เพียงการเจรจามิได้มีการกระทำที่แท้จริง ย่อมจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ที่เฝ้ารอคอยรับความช่วยเหลือ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ ยืมทางพรางกลไปใช้ ได้แก่ขงเบ้ง ที่รู้เท่าทันการวางกลอุบายของจิวยี่ ที่คิดยืมทางเพื่อไปตีเสฉวน และฉวยโอกาสฆ่าเล่าปี่ที่บิดพริ้วไม่ยอมคืนเกงจิ๋วให้แก่ซุนกวน ท่านผู้ฟังคิดเห็นว่ากลยุทธ์ ยืมทางพรางกล สามารถปรับใช้กับธุรกิจของท่านได้อย่างไร สามารถแสดงข้อคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ฟังทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดย ฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา FK www ฟาร์มเกษตร .org